ตายหนึ่งตายหนึ่ง นะถึงแล้วนะถึงแล้วนะ
ประตูหลุดเหมือนเดิมเพื่อนประตูหลุดเหมือนเดิม เยอะมาก
ที่เดิมนะจอดที่เดิมนะ
มัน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 แทงในไอ้อันนี้ได้ไหม
แทงในเบลแดงได้
วงแดง
มันไม่ลงหรอก
พี่ผมผมรู้อยู่พี่เดี๋ยวผมเล่นให้เดี๋ยวผมโชว์ให้ผมโชว์เอง
โฟมโฟมโฟมวิ่ง
กดลงเห็นปะยิงหน่อยดิยิงหน่อยดิ
วิ่งไปแอบวิ่งไปแอบ
ตำรวจลงตีเลยเปล่า
มาแทงตำรวจเลยดิฮัลโหล
แทงแทงถ้าแทงก็แทงแทงแทง
นะเขาชุบแล้วนะ
ตัวชุบ เอ้าคาดีคาดีคาดี
เปิดดิ
ตาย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 
เอาไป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 
เอาศพไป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 
ปล่อยตำรวจไปเลยพอแล้ว
ไม่สายถุง
มึงรอขึ้นรถดิมึงรอขึ้นรถตำรวจดิ
ตำรวจปล่อยตำรวจออกไปพอแล้ว
ไปก่อนพี่การไปก่อนเดี๋ยวเอาไปให้ทีหลัง
รอตีอ่ะ แล้วเขาตาย
ขึ้น เอส สิบห้า เอส สิบห้า เลย เอส สิบห้า เลยพี่การไปขึ้นขยับฟังไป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 พี่การไปก่อนไปไปไปแท็กเขาแท็กเขาแท็กเขา
ดีไว้ไม่เอาดีไว้ขึ้นตำรวจดีไว้ขึ้นตำรวจไป
เอาไปซ่อนเฉย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเลยไปก่อนเลย
พี่ดีวัฒน์ข้างหลังพี่พี่ดีวัฒน์
ก็เดี๋ยวลงถ้าเขาไม่คืนศพก็ครับ
แท็กน้ำตาลแท็กน้ำตาล
อ่าโอเคขึ้นรถใช่ไหม
แท็กน้ำตาลแท็กน้ำตาลแท็กน้ำตาล
ผมปล่อยคืนไปแล้ว
พอพอพอดีวัดขึ้นไปขึ้นไปขึ้นศพไปขึ้นศพไป
คืนไปนานแล้วคืนไปนานแล้ว
น้ำตาลแท็กน้ำตาลไป
นี้จะไปไล่ไล่ใครครับเนี่ยยิงยางไล่ใครครับเนี่ยฮัลโหลครับ
เอาเป้าแท็กน้ำตาล
เคสไปแล้วพี่เคสไปแล้วครับยิงยางไล่ใครครับเนี่ยยิงยางไล่ใครครับเนี่ย
ไปให้เขาเช็คข้อมูลก่อนเช็คข้อมูลก่อนเขาไม่ชัวร์เผื่อเราเอาศพไปซ่อน แล้วเขาเช็คข้อมูลไปก่อน
รถมั่วนะพี่ขึ้นรถมั่วด้วย
มึงจะถือปืนขู่ไหมครับเนี่ยกลัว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 
ใส่หมวกกันน็อกเลยนะ
ไปไป
รถแตกสี่ยาง
ออกไปช่วยเพื่อนต่อลูก
สั้นอยู่ฝั่งนี้อยู่ข้างในอยู่ข้างในสั้น
เซ็ตของตรงของซ่อมเซ็ตเลย
อันนี้รถใครอ่ะ
ติดไม้ใช่ไหมที่ติดไม้ใช่ปะ
ตรงกลางตรงกลางสั้นตรงกลาง รถใครพี่แทนเหรอพี่แทน
ไม่เว้ยตอนแรกอ่ะไอ้เหี้ยตอนอยู่ในบ้านแดงอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่หมดเว้ย
หนูยืมเอารถไปเอาถุงห่อไปให้พี่การแป๊บพี่การรถหนูไป
ไม่ได้ลงเว้ยมันคนน้อยเว้ยบ้านแดงเมื่อกี้
เราไม่หายไปไหนวะ
นี่ไงก็เห็นมาถึงแล้วนี่ไงแต่แค่เมื่อกี้อยู่ช้าอยู่ไอ้นี่เฉยมาช้าไปเฉย ไปไปเซ็ตของเซ็ตของเซ็ตของซ่อมอะไรเตรียมเล่นต่อเร็ว
เฮ้ยชนดิ
กล้ามึงเอาให้เมย์ไปขับเลยก็ได้
ตอนไหนอ่ะ
เอสห้าหนูอยู่อยู่ที่พี่การอยู่ที่พี่การหนูซ่อมอะไรไว้ให้เขาแล้ว
ไปแล้ว
เมย์งั้นเมย์มึงก็เอาไอ้ก้าไอ้เอาไอ้ก้าไปด้วยแล้วก็ไอ้ก้าขับรถคันนั้นเลยเดี๋ยวมึงรับไอ้การกลับมา
เบอร์ของน้อยเบอร์ของน้อย
น้ำหนาวอ่ะน้ำหนาวเบอร์ของ
แป๊บนึงนะพี่
ไอ้ก้าไปไกลเมย์ไปเทรดทั้งคนทั้งรถกับไอ้ไอ้นี่เลย
เดลไซ
เด่นแล้วอยู่อยู่ตรงไหนน่ะ
กำลังกระบาย
ลุงกลับมาละ
เออหนูฝากฝากโฟมหน่อยครับ ใครก็ได้
ไอ้ก้าเอาเซ็ตกล่องซ่อมเต็มตัวด้วย
เออ
รถวีบ้างอ่ะ
อยู่ปะ
อยู่อยู่ลงข้างหลังแล้ว
เอาโฟมไปหน่อยครับเอาโฟมไปหน่อย
วีบ้างรถวีบ้าง
ก้ามีมาแล้ว
เซ็ตแค่ใจรันคนเดียวเหรอ
รถวีบ้าง